ก็สวัสดีทุกคนนะคะในโบสถ์นี้แล้วก็ทุกคนนะคะที่ชมไลฟ์สดนะคะทั่วโลกนะคะแล้วก็ในประเทศ วันนี้น้องเมย์นะคะเป็นครั้งที่2ที่ขึ้นมาพูดนะคะในเรื่องของคำแบ่งปันคำพยานนะคะ ซึ่งครั้งนี้ที่ขึ้นมาอยากจะบอกว่าอยากจะมากล่าวคำขอบคุณพระเจ้านะคะอย่างสุดซึ้งสุดใจจริงๆเพราะว่าไม่คิดว่าเหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้นในครั้งนี้จะเหมือนกับรอบที่แล้วเกี่ยวกับความเป็นความตายนะคะ ซึ่งตรงนี้เมย์เองก็อยากจะเป็นหนึ่งนะคะให้คนที่มีปัญหานะคะไม่ว่าจะหดหู่นะคะหรือว่าทุกข์ทรมานใจ ไม่ว่าเกี่ยวกับสภาพสังคมสภาพเศรษฐกิจนะคะหรือแม้กระทั่งในเรื่องของครอบครัวทุกคนมีปัญหาแต่อยากจะบอกว่าตรงนี้มันมีทางออกจริงๆซึ่งทางออกแรกเราไม่ต้องมองหาใครเลยค่ะให้เรามองที่ตัวเราเองก่อนนะคะให้เรารู้สึกรับผิดชอบกับความรู้สึกเรา โดยการที่เราสามารถยอมรับความจริงและเมื่อเรายอมรับความจริงเราสามารถพูดกับพระเจ้านะคะ และพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานต่างๆของเราและพระเจ้าจะทรงอวยพระพรให้เรานะคะและก็จะทรงนำทุกอย่างให้เราแก้ไขได้อย่างถูกต้อง เหตุการณ์ในครั้งนี้เมย์ขออนุญาตเล่านะคะเพื่อจะเป็นแนวทางหลายๆคนหรือว่าบางครอบครัวเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ในเรื่องของการคิดสั้นนะคะขออนุญาตยกตัวอย่างเลยเมย์มีน้องชาย และน้องชายของเมย์ก็คือน้องเบิร์ตที่ขึ้นมาเป็นคำพยานเมื่ออาทิตย์ที่แล้วซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เมย์ไม่คิดว่าน้องคิดแบบนั้นและเป็นเหตุการณ์ที่คนคนหนึ่งอะค่ะเขาเติบโตมาในมุมที่เขาสร้างตัวเองเขาช่วยเหลือตัวเองแต่บังเอิญว่าสภาพจิตใจสภาพสังคมต่างๆเหมือนมันลุมเราเข้ามาหมดแล้วเขาไม่สามารถที่จะพูดกับใครได้ พอสุดท้ายแล้วเขามาพูดกับเมย์ เมย์ก็ไม่ได้มีที่พึ่งอะไรนอกจากพระเจ้า พอพระเจ้าเคยช่วยเหลือเมย์มาตลอดและเมย์ก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้จะเป็นเหมือนพระเจ้าเสกปิ๊งเสกปิ๊ง ซึ่งวันนั้นทุกอย่างเมย์บอกเลยว่า ได้หลายๆอย่างในการร่วมมือกันช่วยแต่สิ่งแรกคือเมย์ไม่คิดว่าพระเจ้าจะช่วยเมย์อย่างหนัก เพราะว่าวันนั้นน้องสลัดออกไปแล้วโดยที่น้องขับรถไปต่างจังหวัด ซึ่งทุกอย่างน้องเตรียมการไว้หมดแล้วสั่งเสียไว้หมดแล้วว่าต้องทำอะไรแบบไหนแบบไหนคือที่เขาต้องทำแบบนั้นเพราะเขาแค่มองว่าเขาไม่รู้จะพูดกับใครและเขายังไม่เข้าถึงพระเจ้า แต่มีครั้งหนึ่งที่เขาได้มาหาพระเจ้าเมย์ก็เลยพูดกับเขาครั้งสุดท้ายว่า ถ้าคิดจะไม่อยู่จริงๆให้มาหาพระเจ้าแล้วถ้าคนเราตายให้ไปหาพระเจ้าคืออันนี้เป็นคำสั่งเสียครั้งสุดท้ายเมย์จะบอกน้องเลยว่าพี่เมย์ไม่เสียใจแล้วพี่เมย์ทำใจได้แล้ว ด้วยความที่ น้องก็ หาวิธีต่างๆนานาเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นนะคะ เมย์ไม่คิดว่าพระเจ้า จะพาน้องกลับมาหาเมย์ได้โดยที่ ไม่น่าเชื่อแต่สิ่งที่เมย์เชื่ออีกอย่างหนึ่งคือแรงอธิษฐานซึ่งวันนั้นทุกคนเมย์ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์ทรงฤทธิ์นะคะแม่ฮันนานะคะพี่อ้อยพี่ไพบูลย์นะคะพี่มดพี่วิลเลียมนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่อีกหลายคนนะคะที่ดูแลเมย์รวมถึงผู้ปกครองบุญมีนะคะที่คอยสอนอะไรดีๆกับน้องเซีย ทุกคนร่วมกันอธิษฐานอันนี้เมย์อยากให้ทุกคนสรรเสริญพระเจ้านะคะว่าการอธิษฐานหมู่นะคะทุกๆ10นาที15นาทีเนี่ยมันช่วยชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยคือกลับมาได้โดยที่เป็นสิ่งอัศจรรย์จริงๆ ซึ่งนาทีนั้นน่ะคือเขาจะไม่อยู่กับเราแล้วแต่พระเจ้าสามารถนำน้องชายเมย์คนนี้กลับมาในบ้านแห่งนี้ของพระคริสต์ แล้วก็พอน้องกลับมาปุ๊บปัญหาทุกๆอย่างที่เราเจอเราสามารถ เดินตามที่พระเจ้าแก้ไขให้เราได้ต่อให้ธุรกิจเราจะล้มตอนนี้ก็กำลังจะมีข่าวดีในการฟื้นฟูกลับมาต่อให้สภาพจิตใจน้องแย่ตอนนี้น้องก็มีสภาพจิตใจที่แข็งแรงแข็งแกร่งขึ้น ตรงนี้เมย์ก็อยากให้น้องเนี่ยนะคะ มีในส่วนของที่ รู้สึกว่าพระคริสต์ของเราเนี่ยคืออบอุ่นเหมือนเขากลับไปเนี่ยเขาพูดมาคำเดียวเลยว่าเขามาที่นี่เหมือนพี่น้องในบ้านเราต้อนรับเขาอย่างดีแล้วเขาจะใช้ชีวิตตรงเนี้ย จนสิ้นลมหายใจเนี่ยคืออยู่กับพระคริสต์ ซึ่งเมย์ได้ยินแค่นี้เมย์รู้สึกว่าเมย์ภูมิใจในตัวน้อง เพราะว่าในบ้านทุกอย่างตอนนี้คือเมย์จะเป็นเสาหลักของบ้านแต่ตอนนี้เมย์รู้สึกว่าเมย์จะไม่มีวันเสียน้องไปแล้วเพราะว่าน้องมาอยู่ในพระคริสต์เนี่ยคือจะได้รับการตอบรับที่ดีแล้วก็อย่างในส่วนของสุภาษิตตรงนี้ ที่เมย์รู้สึกว่ามันเข้ากับเนื้อหาเนื้อเรื่องที่เมย์เจอเหตุการณ์เนี่ยจะเป็น มิตรสหายก็มีความรักอยู่ทุกเวลาและพี่น้องเกิดมาเพื่อช่วยกันยามทุกข์ยากสุภาษิตนะคะบทที่17นะคะข้อที่17อันนี้จะสื่อถึงพระเจ้าออกแบบให้เราดำเนินชีวิตร่วมกับผู้อื่นไม่ใช่เพียงเพื่อตัวเองแต่เพื่อช่วยเหลือสนับสนุนและเสริมสร้างกันซึ่งวันนั้นเชื่อไหมคะเป็นวันที่ชุลมุนมากแต่ทุกคนผู้ใหญ่นะคะเมย์ต้องขอบคุณในความรักนะคะที่มีให้เมย์แล้วก็น้องไม่ได้ทอดทิ้งกันเลย จนตลอดเวลานะคะกว่าจะผ่านจนถึงเช้ากว่าน้องจะกลับเข้ามาหาเมย์นะคะเมย์รู้สึกว่าเมย์จะไปรับศพน้องอย่างเดียวแล้วแต่ผลสุดท้ายไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ ปลายทางคือน้องกลับมาหาเมย์และน้องก็พูดแค่คำเดียวว่า อีกแค่เสี้ยวนาทีไม่ถึง5นาทีน้องจะจบชีวิตด้วยการโดดน้ำแต่อะไรไม่รู้พากลับมา อันนี้เมย์ขออนุญาตนะคะ ให้น้องเบิร์ดขึ้นมาขอบคุณผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งเขามีความตั้งใจแล้วก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ เหมือนให้เขาได้สารภาพบาปนะคะ ในสิ่งที่เขาได้ทำแล้วก็ให้เขามีชีวิตอันใหม่นะคะ ที่ดี ขออนุญาตเชิญน้องเบิร์ดนิดนึงค่ะ แต่เมย์ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ว่าน้องนะคะขึ้นมาเป็นคำพยานแล้ว ทุกคนต้อนรับน้องเป็นอย่างดีมากนะคะ อันนี้เมย์ต้องขอบคุณจริงๆด้วย
ก่อนอื่นนะครับก็ขอบคุณในเรื่องของ ชีวิตใหม่ที่ได้กลับเข้ามายืนใน ที่แห่งนี้นะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับในเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังนะครับแรงบันดาลใจที่คอยสนับสนุนมาตลอดนะครับในระยะเวลาที่เกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพระเจ้านะครับที่ทรงนำพาชีวิตใหม่กลับมาและเริ่มต้นใหม่ในการเดินใหม่ในเรื่องของการใช้ชีวิตและก็ของ เรื่องของธุรกิจนะครับทำให้มีชีวิต ที่ดีขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับขอบคุณอาจารย์ทรงฤทธิ์นะครับในการที่ ให้คำปลอบโยนในช่วงระยะเวลาที่มีปัญหานะครับในช่วงนั้นนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ไพบูลย์นะครับขอบคุณ พี่อ้อยนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่มดพี่วิลเลียมนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่สาวของผมเองก็คือพี่เมย์แล้วก็น้องมาเลเซียที่คอยส่งกำลังใจให้ตลอดในช่วงระยะเวลาที่เกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสถานที่แห่งนี้ ในการต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ ขอบคุณมากครับ
แล้วตรงนี้นะคะเมย์จะขออนุญาตนะคะเป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะรวมกับน้องเบิร์ตถ้าท่านใดนะคะที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของส่วนตัวหรืออะไรนะคะแล้วก็ครอบครัวมีในการคิดแบบน้องเบิร์ตนะคะยินดีเป็นกำลังใจนะคะหรือว่าติดต่อเข้ามาเพื่อพูดคุยนะคะเมย์เชื่อว่าตรงนี้จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการช่วยชีวิตคนได้เพราะว่าการพูดคุยบางทีเราพูดกับครอบครัวพี่น้องทุกอย่างเนี่ยเขาไม่เข้าใจเรานะคะเมย์กับน้องเบิร์ตเนี่ยนะคะยินดีนะคะที่จะเป็นส่วนหนึ่งให้คำปรึกษาแล้วก็อยู่ข้างๆนะคะโดยที่อาจจะไม่ได้ช่วยเหลืออย่างอื่นแต่ว่าอย่างน้อยเราไม่ทอดทิ้งกันนะคะตรงนี้ก็ขออนุญาตฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะคะเพราะว่าก็เป็นในหนึ่งของพันธกิจที่อยากตอบแทนพระเจ้านะคะด้วยใจอย่างสุดซึ้งสุดใจขอบคุณทุกคนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ